อรุณสวัสดิ์ค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไปนะคะ แล้วก็ผู้โชคดีนะคะที่ได้ปีเสียคู่อ่ะ นุ่นทัก ตอบคอมเมนต์ไปแล้วนะ ยังไงคุณทักไลน์นุ่นมานะคะ นุ่นให้เวลาวันนี้ถึง6โมงเย็นนะ นุ่นแจกไป2ชุดเลยนะ ตอนแรกนุ่นว่านุ่นจะแจกคู่เดียว นุ่นแจก2คู่นะคะ เป็นใครลองไปอ่านดูนะ แล้วก็อย่าลืมทักแอดไลน์มานะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูดวงกัน เช้านี้เป็นยังไงบ้างคะ วันหยุดเนาะ ทานข้าวทานปลาด้วยนะคะ เป็นห่วงสุขภาพทุกๆคน แล้วนุ่นก็ขอบคุณลูกดวงนะ นุ่นแบบ มีความสุขบ้างอะที่ได้มาเจอกับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้นุ่นเนาะ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมาถึงจุดนี้ได้นะคะ แล้วก็ ใครแอบไปฟังเสียงเพลงที่นุ่นดำน้ำร้องให้เพื่อนๆไปแล้วมั่งนะคะ ก็นุ่นก็ร้องเพลงไม่เก่งหรอก แต่ว่าอยาก ทำอะไรให้แบบลูกดวงทุกคนที่น่ารักบ้างเนาะ อย่างที่บอกอะค่ะ ก็คือถ้าไม่มีเพื่อนๆ ไม่มีลูกดวงทุกคนนุ่นก็คงไม่มาถึงขนาดนี้เนาะอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูดวงกันเลยนะคะ ใบที่ได้นะคะ คุณกลายเป็นปีศาจไปแล้วว่า <laughs> นะคะเขาบอกว่าคุณสมควรได้รับน้ำตาลไม่ใช่เกลือนะคะ มันเป็นมือปีศาจนะคะควีนนะคะ สวิงนะคะ แปลว่าบินได้ เธอต้องการจะบิน เธอมีปีกนะคะ ตอนนี้คุณเหมือนกำลังจะมีปีกบินนะคะ แล้วก็เป็น protest นะคะ แปลว่าปฏิวัติเริ่มเลยนะคะ เริ่มปฏิวัติตั้งแต่ตอนนี้เลย แสดงว่าคุณไปปฏิวัติอะไรเขาอยู่นะคะ เนาะเขาถึงได้รู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง หรือคุณมารักตัวเองมากขึ้นก็ได้นะ ลูกดวงอะลูกดวงของนุ่นน่ะ นุ่นเชื่อว่าทุกคนนะคะมีความรักตัวเอง คุณเป็นคนสวย คุณเป็นคนหล่อ คุณเป็นคนดูดีนะ ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนๆก็ตาม สามารถดูคลิปของนุ่นได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ ต้องบอกว่าทุกวัยนะ ทุกเพศนะคะ จริงๆอ่ะ คุณเป็นคนสวย คุณเป็นคนหล่อ คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ รักตัวเองเถอะค่ะ แล้วคุณจะเจอความรักดีๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเช้านี้เขาฝากมาบอกเพื่อนๆว่าอะไร เนี่ยนุ่นสั่ง pre-order เกินมา 2 ชุดนะ ใครสนใจนะคะ แอดไลน์มาเนาะ300 บาทรวมจัดส่งค่ะ ฉันไม่มีแฟนนะคะ เขาบอกเพื่อนๆทำไมอ่ะ เพื่อนๆไปแอบถามอะไรเขาหรือเปล่า เธอคือความรักและความสุขของฉัน นุ่นลืมปิดเน็ตเหรอ รักแท้นะคะ แล้วก็ ฉันแค่ไม่รักเธอเนี่ยนุ่นข้องใจกับไพ่ใบนี้มากเลยนะว่าทำไมเปิดมาทุกครั้งมันทำให้ไพ่เราย้อนแย้งอะจนต้องขยายอะทำไมเธอต้องการบอกอะไรคะ ส่องอยู่นะ <laughs> ไม่รักแต่ส่องนะจ๊ะ ส่องเก่งนะคะ รับบทนางส่องนะคะ ไม่แน่ใจว่าเสียง ดนตรีเสียงอะไรมันดังเข้าไปหรือเปล่านะคะ นุ่นพยายามใส่หูฟังแล้ว เสียงอาจจะเบาหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เขาบอกว่าจริงๆคุณสมควรที่จะได้รับความหวานไม่ใช่ความแบบว่าจืดชืดหรือแบบ เค็มอ่ะเหมือนแบบคุณสมควรได้รับความรักดีๆ คุณสมควรได้รับการปฏิบัติดีๆนะคะ แต่ตอนนี้เหมือนคุณเปลี่ยนแปลง คุณไม่อยากได้แล้ว หรือคุณอาจจะเคยให้ความหวานเข้าไป เคยให้ความรักเข้าไป ตอนนี้คุณแบบแล้วแต่ยังไงก็ได้คุณกลายเป็นปีศาจแล้วอะเหมือนคุณมีปีกพร้อมบินนะคะ เอานุ่นต้องอ่านเป็นเท้าเนาะ เอาใหม่ <laughs> เพื่อนนะคะมันเช้านุ่นก็จะบ้องบ้องนะคะ ฉันรู้นะว่าเธอต้องการความรักที่มันหวาน ต้องการความรักดีๆ แต่ว่าเธอคงรู้สึกแบบผิดหวังกับฉันใช่ไหม เธอถึงได้มีการทำอะไรที่มันเปลี่ยนไปขนาดนี้ เธอดูเป็นคนเฉยชายังไงก็ได้ แล้วแต่ฉันจะทำอะไรหรือไม่ทำอะไร เธอก็ดูเหมือนไม่ค่อยสนใจเลยอะ เธอดูเหมือนมีปีกบินแล้ว เธอดูเหมือนแบบอยากไปจากฉัน อยากโบยบิน อยากไปหาอิสระ เหมือนเธอตอนนี้เธอปฏิวัติอะไรบางอย่างอยู่ หรือเธอเริ่มแบบ ไม่แคร์ฉันแล้วอะเหมือนแบบ I don't care อะไรประมาณเนี้ย แต่ฉันอยากจะบอกเธอนะว่าฉันอะไม่มีแฟน แล้วก็ฉันอะ มองว่าเธอคือความรักและความสุขของฉันนะ ฉันน่ะคิดมาเสมอเลยว่าเธอคือรักแท้ของฉัน ฉันน่ะอาจจะเคยพูดว่าฉันน่ะไม่รักเธอ แต่เธอรู้ไหมฉันส่องเธออยู่ตลอด ส่องไปส่องมาอ้าวรักเฉยเลย เธอกลายเป็นความรักของฉันเฉยเลย เมื่อรักไปแล้วทำไงอะคือต้องกลืนน้ำลายตัวเองอะต้องกลืนน้ำลายตัวเองก็ต้องยอมเพราะว่ารักไปแล้วอะ แล้วก็เหมือนความรักความสัมพันธ์นี้เธอเหนื่อยเนาะ ฉันบอกเธอมาตลอดว่าเธอเหมือนเธอว่ายน้ำอะว่ายน้ำไม่ถึงฝั่งสักทีตอนนี้ก็เลยติดปีกบินไปซะเลยมันง่ายกว่านะ ตอนนี้เธอไม่ต้องสนใจนะคะลดน้ำหนักแล้ว เพราะที่ผ่านมาเธอพยายามควบคุม ตัวเองให้ดูแบบหุ่นดี ทุกข์ทรมานเพื่อเอาอกเอาใจฉัน แต่ตอนนี้ฉันรู้สึกเหมือนเธอแบบกินได้ แต่ไม่ได้กินเพราะว่าเธอจะอ้วนนะ แต่หมายถึงว่าเธอกินด้วยความสุขมากขึ้นน่ะ เธอไม่ได้ทุกข์เรื่องของฉันแล้วอะซึ่งอันนี้มันก็เป็นเรื่องยินดี น่ายินดีนะ แต่ฉันอยากบอกเธอว่าฉันไม่ได้มีใครนะ ถ้าเธอเข้าใจว่าฉันมีอะฉันไม่ได้มี ฉันยังมีแค่เธอนะ ฉันน่ะยังต้องการความรักความหวานจากเธอ แต่ตอนนี้ฉันรู้ว่าเธอแบบอารมณ์เหมือนแบบ เหมือนหยุดแล้วอะไม่ค่อยสนใจฉันแล้วอะเธอกำลังไปตามหาความสงบในชีวิตของเธอ ซึ่งมันก็ดีแต่อย่าเพิ่งไปไหนไกลนะ เพราะว่าฉันกำลังจะหาวิธีง้อเธออยู่ เนี่ยคือสิ่งที่อยากบอกให้รู้ ส่องอยู่ทุกวันแหละ ส่องจนไม่รู้แบบจะเป็นบ้าอยู่แล้วเนี่ย เธอรู้ไว้ด้วยนะ ว่าเธอคือความสุขของฉันจริงๆ อันนี้คือข้อความตอนเช้าๆนะคะ ที่เขาฝากบอกเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูตัวอักษรกัน ตัวอักษรนะคะ มีตัว Z นะคะ มีตัว A มีตัว Q มีตัว K มีตัว W มีตัว M มีตัว H นะคะ มีตัว O มีตัว K วันนะคะ จะมีวันอะไรบ้าง วันพุธ วันพุธพฤหัส วันพุธพฤหัส วันศุกร์ แล้วก็วันอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูธาตุหรือราศีนะคะ ธาตุลมเมถุนตุลกุม ธาตุดินพฤษภกันมังกร ราศีพิจิก ราศีเมถุน ธาตุลมเมถุนตุลกุมค่ะ คนเกิดนะคะ จะเกิดเดือน 8 ก็คือเดือนสิงหาเดือนมิถุนายนนะคะ แล้วก็อาจจะเกิดวันที่ 8 วันที่ 6 นะคะ วันที่13 นะคะ ก็ประมาณนี้ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนุ่นรบกวนกดติดตามเป็นค่าครูให้นุ่นด้วยนะคะ แล้วใครต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาหรือดูรายละเอียดใต้คลิปก็ได้ ฝากสำหรับใครต้องการสมัครสมาชิกนะคะ มี 50 บาท 80 บาท และ 100 บาทนะคะ 50 บาทคุณจะได้ดูดวงฟรี 5 คำถามนะคะ 80 บาทคุณจะได้ดูดวงฟรี 9 คำถาม และ 100 บาทคุณจะได้ดูดวงฟรี 12 คำถามนะคะ สมัครปุ๊บนะคะ แคปนะคะ แคปที่สมัครแอดไลน์นะคะ แล้วก็มาดูดวงฟรีได้เลยนะคะ นุ่นฝากไว้ด้วยนะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย